สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Summoners Kingdom Goddess ในคลิปแจกโค้ดไอเทมฟรีนะครับ แล้วก็วิธีเติมนะฮะเอ่อผมเพิ่งได้โค้ดฟรีมาก็จากคุณคงเดชนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เขามาเม้นในในช่องไว้นะครับ ว่ามันมีโค้ดอยู่ สองตัว แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีเติมกันแล้ว เดี๋ยวจะได้อะไรเรามาดูในคลิปเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นถ้าได้โค้ดมาแล้วนะครับ โค้ดอยู่ใต้ description นะครับ มีอยู่ สอง อันนะ เข้ามาที่ซ้ายบนครับ ตรงเมนูตัวละครของเราเนาะปุ๊บแล้วก็มาที่ setting ครับ อ่า ถัดไป มอ ตรงนี้ครับ ซี ดี เค ตรงรูปกล่องของขวัญนี้เนาะปึ๊บ อ่า เรียบร้อย แล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปเนาะ ลองลองดู ลองดูนะครับ ชื่อโค้ดแรกนะครับ วี ไอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด กุญแจ ยี่สิบ นะครับ อี เอ็กซ์ พี แปด ชั่วโมง หนึ่ง อัน เนาะ ต่อไปอีกโค้ดหนึ่ง อีกโค้ดหนึ่งคล้ายๆกันเลย แต่เป็น แปดแปดแปด นะ แปดแปดแปด ลุย โอ้โค้ดนี้ให้กุญแจถึงร้อยอันเลยนะ ทั้งหมดได้กุญแจมาหนึ่งร้อยยี่สิบอันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอสั้นๆแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอให้ Happy Gacha Day กันให้สนุกนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอกนี่เยอะอยู่นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย